ลุกอ๋ออะไรนะแฟนรูปล่าสุดอ๋อใช่ก็ลงรูปคุณเขาครับผม
เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ก็ไม่เชิงเปิดตัวนะแต่ว่าก็ลงเป็นปกติของคนคบหากันครับผมใช่ครับตอนนี้ไม่โสดแล้วครับ
โอ้ย
ครับผม เอาแบบว่า ไม่คลั่งแต่เสมอต้นเสมอปลายแล้วกันก็เหมือนทุกครั้งแหละเวลาสัมภาษณ์ก็อยากให้มันดีนะแต่ว่าครั้งนี้ดูจะดีที่สุดแล้วเพราะว่าเราพร้อม หมดสภาพแล้ว <laughs> หมดสภาพคือถ้าหลุดคนดีๆไปอีกแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้ว
คงจะไม่มีแล้วล่ะนะปั้นก็ต้องแบบว่า ตอนนี้มันชีวิตมันอย่างที่บอกที่จริงสัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นรูทีนละเราซ้อมกีฬาถ่ายละครกลับบ้าน อยู่กับครอบครัวมันเป็นอย่างนี้ฮะมันไม่ได้หวือหวาอะไรละกับเพื่อนไปเจอบ้างนิดหน่อย
เรียกว่าครั้งนี้ล้างมือในอ่างทองคำแล้ว
ล้างมือในอ่างทองคำละแต่ถ้าใครไปเจอก็อันนั้นไม่ใช่ตัวจริง
<laughs>
คือ จะถอดเขี้ยวเล็บอะไรทุกสิ่ง
จริงมันถอดแล้วแหละแต่ว่าแบบแหมนะ มันก็ มนุษย์อ่ะ มันอาจจะมีพลาดบ้างก็ได้แต่ว่าไม่พลาดอะดีที่สุด ใช่
กับความรักครั้งนี้มันเริ่มต้นยังไงพี่ปั้น
ก็ผมก็อยู่สนามกอล์ฟเนาะ เราก็เจอกันที่สนามกอล์ฟ เราก็เดินผ่านไปผ่านมาแหละเราก็เจอคุณโจมีเขาว่าตอนแรกเราก็เห็นผ่านๆกันแหละแล้วก็ รู้จักกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้คุยปกติอ่ะมันจะเริ่มจากเราชอบมากๆกันเนาะจากร้อยแล้วมันก็
ค่อยๆลด
ค่อยๆลดนะเนาะมันด้วยความไม่เข้ากันด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับแต่ว่ารอบนี้มันเหมือนมันดำเนินจากคนที่เคยเห็นกันมาก่อนแล้วก็รู้จักกัน จาก คนรอบๆแล้วมันก็ได้พอได้รู้จักกันมันก็ค่อยเพิ่ม แต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วด้วย first impression เขาเป็นคนน่ารักดูดีสวยอะไรเงี้ยเขาก็พอเรารู้จักไปเรื่อยมันค่อยๆเติมค่อยๆเติมแล้วเขา มีน้ำใจกับผมมากอะแบบ คอยดูแล แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกมากๆนะครับเราก็พยายามปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ฝนเนี่ย
เราก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะเนาะเพราะว่าเราก็มาจาก ความไม่เพอร์เฟกต์ทั้งคู่ในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมี เรื่องราวที่มันผ่านมา
อืม
แล้วผมเองผมก็พยายามจะแบบอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่แล้วแล้วทุกคนเราก็มาคุยกันเรามาคุยกันแบบ เปิดอกก่อนอะแบบผู้ใหญ่ก่อนว่าเราจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ มีข้อเสียแบบนี้นะ ถ้าอะไรผิดพลาดไปค่อยๆเรียนรู้กันไปนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ปล่อยมือกันนะอะไรเงี้ย ไม่เชิงที่จริงผมอยู่ผมตั้งโจทย์ไว้แล้วผมไม่ได้ตั้งโจทย์สิผมคิดว่าผมอยู่ด้วยตัวเองได้ แต่ไอ้เรื่องแบบนี้เวลามันมีเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นเราก็ให้โอกาสตัวเองแล้วพอมันเดินเข้ามาแล้วมันตรงล็อกจิ๊กซอว์มันต่อครบมันก็โอเค
แปลว่าเดินด้วยกันมันดีกว่าเดินคนเดียว
ใช่ ที่จริงผมว่าแน่นอนนะเพราะมันก็มีคนที่คอย take care ดูแลความรู้สึกเราทั้งคู่
เอาจริงๆดูครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนไหมพี่ว่าแบบ ครั้งนี้มันอาจจะเริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆไต่ไป
มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยแต่ว่าผมว่าทุกอย่างมันเราถามหาความ perfect กับความรักไม่ได้หรอกเนาะแต่ว่า มันก็คือการเรียนรู้กันไปทุกๆวันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าถ้าวันหนึ่งความรักมันลดลงมันก็ต้อง พอมันไม่เท่ากันมันปล่อยมือกันมันก็ต้องตามนั้น
เราได้ให้สัญญาอะไรไหมเพราะด้วยความที่เราก็เมื่อก่อนก็
ครับ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
อ๋
เยอะนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยการที่เขาจะไว้ใจเรา
อ ที่จริง คือความน่ารักของเขาเนี่ยก็คือ เขาไม่ได้ตัดสินผมจากเรื่องราวที่มันผ่านมา แล้วผมก็รู้สึกว่าเออนี่มันเป็นมันค่อนข้างแฟร์นะแล้วก็ เป็นการ ให้ผมพิสูจน์ตัวเองที่จริงเราไม่ใช่พิสูจน์ฝ่ายเดียวมันต้องพิสูจน์กันและกัน ใช่ครับ
นานยังคะ
ที่จริงเกือบจะปีแล้วนะแต่ว่าเรารู้จักกันมานานกว่านั้นใช่ครับ
รู้จักกันมาก่อนแล้วนี่นาน
นานแต่ว่าไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้สนิทเราเหมือนเราเห็นหน้าค่าตากัน แล้วเราก็แบบไม่ได้มีใครเราก็ไปยืนตีกอล์ฟซ้อมกอล์ฟคนเดียวครับผม
แสดงตอนนี้เพื่อนเชียร์
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเชียร์
ไม่ ได้มีใครเชียร์คือเราไม่ได้รู้จักเรารู้จัก เพื่อนเขาบ้างแต่ว่ามันที่จริง กลุ่มเพื่อนใกล้ๆกันแต่ว่า ปั้นไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ มันไม่รู้สิแบบรู้สึกว่า พอโตแล้วอ่ะไอ้คำเชียร์มันไม่ได้ มีผลกับเรามันเป็นเรื่องของตัวเราแล้วว่าเราจะตัดสินใจยังไงเราจะเลือกเขาจาก พิจารณาจากอะไรเขาจะพิจารณาเราจากอะไรมันก็ต้องดูกันเพราะเราโตกันทั้งคู่แล้วไม่ใช่แบบเด็กๆหรือวัยรุ่นอะไรเงี้ย
ดูความรักครั้งนี้พี่ปั้นจริงจังแบบจะแต่งเลยเนาะแบบดูมันเป็นครั้งแรกที่
ที่จริงมันจริงจังทุกครั้ง เดี๋ยวจะบอกมาที่ผ่านมาไม่จริงจังไม่ได้แต่มันมีอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้มันก็ต้องแยกย้ายออก จากกันไป แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะไม่มีหรอก perfect ไอ้เรื่องราวทะเลาะอะไรกันมันก็มีแต่ว่า ตอนนี้มันยังจับมือไปด้วยกันแล้วมันก็แบบ ฉันอยากแก้ไขเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับเธอนะเธออยากแก้ไขเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับฉันอ่ะมันก็ไปต่อแค่นั้นเลยครับ
เรามองถึงอนาคตหรือยังเพราะว่าด้วยควที่มันช่วยกันแก้ไขอยากไปต่ออะ
ง่าย อนาคตมันมีแล้วเพราะมันมีอยู่แล้วเพราะว่าปั้นก็อายุ เข้าเลขสามสามกว่าแล้วนะเขาก็โตแล้วแหละเราก็มองเราก็ต้องมันก็ต้องมีแบบแผนวางแผนชีวิตไว้แต่ถามว่ามันก้าวกระโดดไปถึงแบบมีลูก มันพูดยังพูดไม่ได้เพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังมีสิ่งที่ต้องทำมีความฝันเพราะถ้ามีลูกปั๊บก็ จบแบจ้าลูกอย่างเดียวเลยจ้าใช่ไหมเพราะทุกคนก็เป็นแบบนั้น ไม่เท่ากันครับผมน่าจะโตกว่าประมาณ6 ปี 5-6 ปี
อันนี้ควรถามพี่ป้านบอกว่าสวยสวยปันไหนคะสวยแบบ
ครับ
โดนใจเรา
คือเขาก็เป็น ลุคคือสุดท้ายนะผมก็พยายามหลังๆไม่มีแนวนะแต่ว่าสุดท้ายว่ามาตายสาวหมวยเนาะ
เออ
เอ
อ๋อสาวมวย
อสาวหมวยเนาะแล้วก็ ก็นั่นแหละตาม ก็น่ารักอ่ะน่ารักใน กับคนอื่นนะไม่รู้อ่ะแต่ว่าของผมมาสวยอะครับ
แล้วพี่ปั้นเคยถามเขาไหมคะว่าเขาชอบพี่ปั้นในตรงไหนประทับใจในอะไรอะไรเงี้ย
ที่จริงหลายคนที่เราคุยเราก็จะบอกว่าเขาคบคนในวงการมันยากนะแล้วเขาก็ไม่ได้อยากคบกับคนในวงการหรอกแต่ว่าอย่างที่บอกของแบบนี้พอมันเดินเข้ามา มันห้ามไม่ได้ พอมันเจอแล้ว มันถูกใจมันคุยกันรู้เรื่องมันก็ห้ามไม่ได้ใช่แต่ว่าผมว่าผมก็พยายามเป็น พี่ ที่จะดีขึ้นอ่ะนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอายุเยอะกว่าเขาไงใช่ไหมครับครับ
อันนี้โทษนะคะชื่ออะไรเอ่ย
ดีใจด้วย
ชื่อโจมิครับ โจมิครับ
เขาเป็นลูกครึ่งเหรอ
เป็นคนไทยนี่แหละครับคนไทยไทยคนจีนอะไรเงี้ยคนไทยจีนไทยจีนครับ เป็นไทยนี่แหละครับโจมิครับโจมิครับผม
เห็น Instagram เลยแล้วเอ๊ะ
อ่ะก็ไปส่องได้ครับ ครับส่องอยู่แล้ว
แต่หลายคนก็แซวกับภาพนั้นว่าเหมือนแบบพรีเวดดิ้ง
อ๋อวันนั้นไปงานแต่งที่ ไปงานแต่งเพื่อนเขา ใช่เขาก็แบบว่าแซวไงเพราะว่าเราเวลาเราเจอเขาอะไรเงี้ยเราไม่เคยแต่งดีๆเลยเราก็ ใส่หมวกกางเกงก๊อป ตัวอะไรเงี้ยเสื้อยืดอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยแต่งตัวเดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้าไม่ออกงาน
ถ้าจัดงานแต่งต้องจัดที่สนามกอล์ฟไหม
อ่าไม่ละครับ
พอไปเจอกันที่สนามกอล์ฟ
<laughs> เบื่อละเพราะเราเจอ <laughs> อยู่กับก๊อฟมาทั้งวี่ทั้งวันแล้วหนีก๊อฟบ้างก็ได้
ความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรสำหรับเราคะ
เป็นอะไรเหรอฮะ ผมว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะ ที่จริงมันดีมันต้องควรจะดีจากตัวเองอะแต่ว่าการมีคนข้างๆแล้วมีคนที่คอย ปรึกษา take care ดูแลกันคอย ไว้ให้ระบายบ่นเรื่องส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องรถติดเรื่องรถติดฝนตกอากาศร้อนเมาส์กันอะไรเงี้ยเมาส์คนนู้นคนนี้ชีวิตประจำวันแค่นี้สนุกละใช่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ดีใจด้วยนะคะจะแต่งงานแล้ว
ยังค่ะ ยังนะฮะ
ถ่ายรูปก่อนไป